สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันสมศรีเรืองแสงข่าวใหญ่ในวันนี้มีชายวิปริตแปรปรวนไปบุกบ้านร้างทำให้ชาวบ้านกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะกลัวว่าผีจะมาหักคอขอให้ทุกท่านดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเตือนใจชาวประชาชีค่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ดูผมอยู่ตอนนี้ ผมรู้ว่ามันดูแปลกแต่ว่าผมอยู่ที่โรงพักแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้มันกลายเป็นเล้าไก่เป็นที่เรียบร้อย และมันอยู่ข้างหลังของผมนี่เอง ผมอยากจะบอกว่ากินขี้ของมันแม่ง โคตรจะเหม็นสุดๆ ดูซากปลักหักพังพวกนี้ ดู นี่คงจะเป็นเพราะไก่มันคลอดลูก แล้วแม่งอาละวาด พังข้าวของย่อยยับ จนสภาพแม่งเหมือนปวกเจาะ โว้ทุกคนดูสิ นี่อาจจะเป็นเพราะไก่ตัวผู้กับตัวเมียตีกันก็เลยพังแบบนี้ และนั่นมันคือเรื่องของไก่ ไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะฉะนั้นเราตัดภาพไปดูอีกหลังเลยดีกว่า ทุกคนมันแย่มาก ดูสิ มันมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลย แล้วแม่งคันขาสุดๆ เอาล่ะเราไปเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า นี่คงจะเป็นบริเวณทางขึ้นนะ โว้วอ่าผมก็แค่อยากจะบอกว่าออกมาเลย จะได้รู้กันว่าระหว่างผมกับผีใครจะวิ่งหนีก่อนกัน แต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นหมีผมเลยต้องวิ่งหนีไปก่อน ทางแม่งแย่เหมือนกับชีวิตเลยเฮ้ยเหมือนมันจะมีหน้าต่างด้วยนะทุกคนดูสิ แม่งโคตรเจ๋งเลย อะไรเดี๋ยว สาวน้อยญี่ปุ่นกับขนุนคู่ใจ โว้วนี่อีกแผ่นหนึ่ง เฮ้ยออกมาสิวู้ อยู่ไหนวะ โว้วนี่คงเป็นโซนห้องขี้ไม่ก็ห้องเยี่ยว หรือเป็นห้องเยี่ยวแต่ไม่ใช่ห้องขี้ มากันที่หลังสุดท้ายเลยดีกว่า กว่าผมจะโดนลุยหญ้าออกมามันไม่ใช่เรื่องง่าย ผมบอกเลย ให้ตายเถอะทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนดูมันมีแต่ป่าเลย โอ้พระเจ้าเอ้ย ผมไม่สามารถเดินเข้าไปข้างในได้เนื่องจากป่าที่แม่งรกทึบและกลัวว่ามันจะมีงูอนาคอนด้าเลื้อยออกมาแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นของเรา เพราะเรามีนี่ มันคืองานศิลปะที่ผมทำเองกับมือ ใช่ และผมได้ใช้เลือดจริง พร้อมดินป่าช้าและขี้เถ้าใต้เมม แม่งสุดยอด แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า